สวัสดีครับผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ 28 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนของลุงปั้งนะครับ ซึ่งเป็นสวนของเพื่อนบ้านผมเองนะครับ อยู่ตรงข้ามบ้านของผมเลยนะครับ ทีแรกตั้งใจว่าจะเดินลงไปถ่ายใกล้ๆนะครับ แต่ว่าดูทางลงแล้ว คงลงไม่ได้นะครับ ก็เลยขอถ่ายบนถนนนะครับ อันนี้ยืนอยู่ริมถนนนะครับ ครับวันนี้นะครับจะพามาชมตัวอย่างของสวนทุเรียนสวนหนึ่งที่ใช้ยาฆ่าหญ้าเป็นประจำนะครับ พอดีลุงปั้งแกจะกรีดยางด้วย แล้วก็ดูแลสวนทุเรียนด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาในการตัดหญ้า แกก็จะใช้วิธีการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ในสวนประจำเลย ตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่ต้นทุเรียนเล็กๆนะครับ จนทุกวันนี้ทุเรียนน่าจะ3 ปีกว่านะครับ แกก็ยังพ่นยาฆ่าหญ้าเป็นประจำนะครับ ตรงนี้ก็พ่นไปช่วงที่ก่อนที่ฝนจะชุกนะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับ ที่บ้านผม 26-27 วันแล้วนะครับ หญ้าเต็มหลังบ้านเลยนะครับ ของผมเองนะครับ แต่ว่าของลุงปั้งตอนนี้ก็แห้งนะครับ หญ้าแห้งนะครับ แล้วก็เริ่มมีหญ้าอ่อนเริ่มจะขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะว่าแกน่าจะพ่นไปเดือนกว่าแล้วนะครับ ส่วนต้นทุเรียนก็กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ กำลังสวยนะครับ แตกยอดอ่อนกันเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ จริงๆในสวนผมก็อยากจะพ่นยาฆ่าหญ้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีหญ้าคาเยอะมาก แล้วก็ไมยราบเยอะมากนะครับ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าเข้าไปในสวน แล้วก็เวลาเหนื่อยก็จะชอบนั่งพักในสวนนะครับ ก็ต้องคอยระแวงเรื่องของแผลนะครับ ก็เลยไม่ได้พ่นยานะครับ อยากจะพ่นสักรอบหนึ่งเพื่อกำจัดไมยราบกับหญ้าคาเหมือนกันนะครับ ซึ่งเห็นลุงปั้งพ่นแล้วก็ไม่ได้มีผลกับต้นทุเรียนนะครับ เห็นต้นทุเรียนก็กำลังแตกยอดตลอดนะครับ แล้วก็สวยตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นพ่นมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็เลยมั่นใจนะครับ จริงๆก็เคยไปอ่านดูในYouTube ไปหาดูใน YouTube ไปอ่านใน Facebook หลายที่นะครับ ก็แนะนำให้พ่นเหมือนกัน แต่เราก็ยังมีความกังวลนะครับ มีความกังวลยังกลัวๆอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แถวบ้านผมก็มีหลายสวนที่พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ก็พยายามศึกษาพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ เป็นสวนตัวอย่างให้ชมกันนะครับผม เผื่อเพื่อนๆยังไม่มีสวนตัวอย่างให้ชมนะครับ จะได้เป็นแนวทางได้นะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ด้วยกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้คงพอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ